ก็มีต้นไม้เนื้อแข็งอยู่3ชนิดนะครับ เป็นคนละชนิดนะครับ มีต้นใหญ่ที่อยู่ตรงกลางอายุมากนะครับ ก็น่าจะเป็นเครือพลูช้างขนาดใหญ่เก่าแก่นะครับ ที่ อาศัยอิงต้นไม้ต้นนี้ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นต้นกระบก ที่มีมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ ที่ยังหลงเหลือนะครับ ต้นกระบกใหญ่นะครับ มีเถาเครือ น่าจะเป็นของพลูช้างนะครับ ที่อายุมากขนาดใหญ่ พักพิงอิง ขึ้นไปนะครับ เป็นตะเข็บ เหมือนเย็บ เป็นแนวรากนะครับ แปะไปกับ ผนังลำต้นกระบอกขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีต้นทางซ้ายก็จะเป็นต้นเต็ง ขนาด ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ทางขวานี่ก็จะเป็นต้นแดงนะครับ เป็นไม้เนื้อดีทั้งนั้นนะครับ เป็นธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้น ของมันเองนะครับ ในธรรมชาติ ที่มีอายุมาก ที่มีอายุน้อยปะปนกันไปนะครับ ก็มารับชม ในจุดนี้นะครับ ก็มีความ ทำให้สะดุดตาสักนิดนึงนะครับ อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่มัน สะสมอายุที่เก่าแก่ยาวนาน และก็ อายุยังไม่มากนะครับ ปะปนกันไป ก็มีอยู่ต้นไม้อยู่3ชนิดนะครับ เป็นต้นไม้ เนื้อแข็งทั้ง3ชนิดนะครับ เนื้อแข็งทนทานทั้งนั้นนะครับ ไม้เนื้อดีนะครับ ถ้าพูดตาม การใช้ไม้ในอดีตมานะครับ ก็จะเรียกว่ากลุ่มไม้เนื้อดีนะครับ โดยเฉพาะ2ชนิด เล็กนะครับ ก็ต้นตรงกลางนี่ก็เป็นต้นกระบอกนะครับ ที่อายุมาก ยาวนานมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ ความใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้อลังการมากมาย แต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ มีความสูง ชะลูดใช้ได้นะครับตัวนี้ และที่สำคัญก็มีลักษณะ เครือ ขึ้นไปนะครับ เป็นเครือไม้พันธุ์พืช เป็นเถาขึ้นไป น่าจะเป็นเถาของ เครือของ ต้นพลูช้างที่อายุมากนะครับ แปะ เกาะผนังต้นกระบก ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ต้นสีค้ำในทาง สีค้ำต้นนี้ก็จะเป็นต้น เต็งนะครับก็เป็นไม้จุดเด่นในป่าแห่งนี้นะครับ เห็นได้ยินเสียง สัตว์ เดินตะกุยใบไม้นะครับ ก็เลยเงียบไปสักพักเมื่อกี้ แล้วต้น ผิว เกลี้ยงฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น แดงนะครับ ก็เป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับที่มีความทนเหมือนกัน ก็เกิด ลักษณะ แบบนี้นะครับชิดติดกันเลยนะครับ ก็ เป็นธรรมชาติในจุดนี้นะครับที่ เผยแพร่เอาให้ชมนะครับ